รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับนำรีรันแต้มบุกมาฝากทุกท่านกันอีกแล้ววันนี้ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เดี๋ยวเราไปศึกษากลยุทธ์ในการบุกในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับ เอ ไอ เปิดเกมขึ้นไปด้วยโคน ดูซิคู่นี้จะใช้ อีไม้ไหนมาสู้กัน โคนผูกเม็ดไว้ก่อน โอ้ยใจเย็นครับแม่ หลับในซะแล้วสำหรับเม็ดแดงเลือกใช้ ม้าโยงขวา อ่ะมีแววจะเป็นศึกม้าโยงขวา ชัดเจน เอาละครับ ม้าโยงขวาปะทะกัน ดูว่าฝ่ายไหนจะอยู่ฝ่ายไหนจะไป เลือกแปรขบวนด้วยสามเบี้ยเลยตีไวเลยสำหรับ เอ ไอ ไม่สนครับทำอะไรทำไปครับขึ้นขุน สร้างความพร้อม โอ้โหไปสี่เลย เอายังไงดีผู้เล่น PlayOK เอ ไอ มาแต้มนี้ กินตัดไปก่อน เอาครับมาดูการละลาย หน้าเบี้ยของ เอ ไอ กัน เปิดเลยสำหรับหน้าขุนแดง อ่ะไล่ จังหวะนี้อ่ะทิ่มไล่เม็ด ไม่ไปครับเสริมโคนผลักหลังไว้ก่อน อือหือ ดูการไต่เต้าของ เอ ไอ ครับทุกคนไปครับ เดินโคนตะบันบุกขึ้นไปเลย ให้กลัวครับเสริมโคนขึ้นมา โอ้โห ตะบันบุกขึ้นไปเลยโคนตัวนี้ อะไรมันจะแรงขนาดนี้ กำจัดจุดอ่อนไหมสำหรับผู้เล่นไปโอเคไม่เอาครับเลือกตั้งรับ ยังเหนียวอยู่ครับ จังหวะนี้ เอ ไอ ครับเดินเรือมาตำแหน่งนี้ ไปครับ บุกไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่ไหวครับต้องเอาเม็ดมากันไว้ก่อน จังหวะนี้ครับเปิดทางเรือ เอาละไม่ไหวครับไม่เก็บไว้เป็นเสี้ยนหนามครับกำจัดออกไปเลย จังหวะนี้เอาไงดี จังหวะนี้แม่ไอ้ก็ตาดีจริงๆครับเปียขาดครับจับม้ามาเกาะไว้ก่อน กินเลยครับอ่า ช็อตนี้ดูครับ ลูกโอ้โห จีเนียสจริงๆอ่ะ ขุนไล่ กิน แลกหมัดกันเลยครับ แล้วก็เป็นการเรียกว่าดูดขุนขึ้นมาด้วยโอ้โห ชั้นเชิงนี่ไร้กาดไร้กาดดูครับ ขุนกินได้ตัวเดียว แล้วยังไงต่อ เอ ไอ เอ ไอ ก็จับเรือเลยครับผมโอ้โหฟาดลุกไปทีหนึ่งสิดูอาการ อ่ะที่หนีมีเป็นทุ่งครับไม่กลัว เอ ไอ จับม้าบุกขึ้นไป มีอีกไหม เอ ไอ หมดก๊อกแล้วเหรอ เอ ไอ ครับผมขายโคนไปเลยจ้าช็อตนี้ โอ้โหโคนเป็นตัวนะผู้เล่นเป็นโอเค จะแลกกับเม็ดไหมจัดไปแอดอย่าให้เสียช็อตนี้กินไปเลยครับผม อือหือดูครับคลองเรือทางเรือ สุดจัดจริงๆจังหวะนี้ครับกินตัดตะปบออกไปก่อนครับทำลายโครงสร้างม้า อ่ะเบี้ยลอย ช็อตนี้ เดินเรือมาเลย ไปครับยังเหนียวครับสำหรับเกมตั้งรับ อ่ะเสริมมาอีกตัวหนึ่งสิดูว่าจะเหนียวไหม เอ ไอ เอ ไอ จับกดเลยครับผมโอ้โหดอกนี้แสดงว่า เอ ไอ จะต้องมีแต้มละ รวบครับไม่อยู่ตากดเรือ เอ ไอ ครับรู้ดีว่าโหดขนาดไหน ช็อตนี้ครับเอามาอีกแล้วครับเรือหมอนวดอือหือเกาะทั้งโคนเกาะทั้งเบี้ยนะ แต่ว่าเจตนา เอ ไอ นี่คงจะไม่มาเพราะโคนเพราะเบี้ยครับน่าจะมาดัดหลังมากกว่า เอาละจังหวะนี้หลบครับไล่เรือ อ่ากิน โอ้โห ขุน อยู่ตำแหน่งนี้เรียกว่าอันตรายโคตรๆเลยครับผม เสริมม้าขึ้นมาป้องกัน มีตาตีโต้อยู่ครับสำหรับม้าแดง ช็อตนี้เดี๋ยวม้ามาล็อกคอตีเข่าขุนเลย โอ้โห รูปลุกจนรูปนี้ ผู้เล่นโอเคจะแก้ยังไงครับเนี่ย หนักใจแทนจริงๆครับโอ้โหน่าจะแก้ไม่หลุดนะ โหรูปนี้อันตรายจริงๆครับ อ่ะตีโต้ครับฟาดลุกทำลายจังหวะหลบมาตำแหน่งนี้ อือหือเรียกว่ากลืนไม่ได้คายไม่ออกครับโดนโจมตีสามจุดเลยครับสำหรับขุนแดง ทั้งเรือตัวนี้ก็เตรียมลุกจนนี่ก็เตรียมลุกจน นี่ก็เตรียมลุกจน แล้วจะแก้ยังไงก่อน น่าจะต้องมอบตัวไหม จังหวะนี้กินตัดไปเลยครับอ่า โอ้โห ดูครับก็ติดลุกจนอยู่ดีครับผมนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ เอ ไอ นี่เขาเตรียมแผนสำรองไว้เยอะจริงๆครับสำหรับรูปรุกโจรก็รับชมว่าเป็นแนวทางในการศึกษากัน การต่อตัวบุก โครงสร้างหมาก การละลายหน้าเบี้ย ละลายหน้าขุนนี่น่าศึกษามากเลยครับ ก็รับชมเป็นแนวทางในการศึกษากัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นสมาชิกหมากรุกไทยฝากกดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักขบทุกท่าน